อ่ะท่านผู้ชม แลคตาซอยเมื่อวานนี้เป็นประเด็นถึงขนาดมีการแชร์กันมากมายใช่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ว่าจะไม่อีกแล้ว
เราก็จะมา
เอเล็ก
แลคตาซอยห้าบาทเป็นนมถั่วเหลือง
มาสอนทำภาพกระตุกเหมือนกับที่เราทำคลิปไปนะคะ
ขณะที่ร้านที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เมื่อวานนี้ว่าอย่าง
คลิปนี้
บอ
ไงน้องไบรท์
เหมือนกับคลิปนี้เลย
กว่าแลคตาซอยเนี่ยไม่ใช่สินค้าควบคุมนะคะ
ที่ทุกคนน่าจะเห็นอะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนนะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะขึ้นเนี่ยก็คือก็สามารถขึ้นได้ แต่ต้องกำหนดราคาให้มันสอดคล้องตามต้นทุนที่แท้จริง
ปึ๊บ
อืม
คือท่านก็ยอมรับแหละว่าในเดือนมกราเนี่ยผลิตภัณฑ์นมถั่วเหลืองกำลังจะขึ้นราคา
ก่อนอื่นต้องรูปภาพมาวาง
อืม
ก็ประสานจะประสานไปยังผู้ผลิตเพื่อขอดูโครงสร้างต้นทุนว่าการปรับขึ้นราคาเนี่ยมันสอดคล้องกับต้นทุน
อืม
ต่อไป
หรือไม่
ให้กดใส่เสียง
ก็ไม่ใช่สินค้า
เมื่อวานนี้
ก่อน
ควบคุมใช่ไหม
ใช่ก็คือถ้าจะขึ้นก็ก็คงต้องขึ้นได้อะค่ะท่านว่าอย่างนั้นน่ะนะคะทีนี้เมื่อวานก็เลยเป็นประเด็นเพราะว่าโลกออนไลน์ก็แซวกันบอกเราติดหูกันมาตลอดและก็ซอยห้า
แล้วทุกคนก็หา เสียงมาได้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะหาเสียง
ธุรกิจทุนจีนสีเทา
โอเคอย่างแรกนะคะ
เชื่อมโยงมาจากการจับกุมสถานบริการจิ้งหลิงในพื้นที่ยานนาวา
เราก็จะมาแบบว่า มาเลื่อนให้ภาพมันเดี๋ยวใน
มีนายฮวงให้เทาเป็นจำเลยที่หนึ่ง
สิ่งที่เราไปต้องการก่อน
นายชัยนัทกรชัยนนท์หรือว่าตู้ห่าวเป็นจำเลยที่สอง
ขอเปิดเพลงนะเรื่องอยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ร่วมกับจำเลยชาวจีนชาวไทยและก็ชาวกัมพูชารวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามคน ยี่สิบสามคนที่ว่านี้จริงๆเป็นสิบห้าคนอ่าสิบหกคนอ่าไม่ใช่สิ สิบแปดคน ไอ้ห้าเนี่ยเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
และจำเลยในความผิดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดในข้อหาอื่นรวมทั้งหมดเก้าข้อหา
ตรงนี้แหละค่ะ เราก็อย่างว่าหลังจากได้แบบนี้เราก็ฟังเสียงไปเรื่อยๆว่าถูกจังหวะไหม
ในเก้าข้อหาเนี่ยมีทั้งเป็นอาชญากรข้ามชาติ ลักษณะที่
ถ้าถ้ายังไม่ถูกใจก็ปรับได้แบบนี้
เมื่อวานนี้ศาลเบิกตัวตู้ห่าวซึ่งจำเลยที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเดินทางออกจากเรือนจำมาสอบคำให้การครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งในนั้น ก็มีตู้ห่าวแน่ๆ
โอเค โอเคอันนี้ใช้ได้ละ
ขณะเดียวกัน คนเดียวที่แยกกันจับตัวไปก่อนหน้านี้ก็เดินทางมาศาลด้วย
ต่อมาเราก็จะมาสอนทำภาพกระตุกนะคะ
นั่นก็คือภรรยาของนายตู้ห่าวค่ะพันตำรวจเอกหญิงวัฒนารีกรชยานันท์จำเลยที่แปดนะคะ
อย่างแรกเราก็ภาพซ้อนมาวางไว้ก่อน เพิ่มโอเวอร์เลย
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
นำภาพนี้มาวางเหมือนเดิม
มีรายงานนะครับท่านผู้ชมครับ รถเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครที่นำจำเลยเดินทางมาศาลตอนเก้าโมง มีการรักษาอย่างหนาแน่นใช่ไหม
ต่อมากดแอนิเมชัน
หน่วยปฏิบัติการพิเศษกรมราชทัณฑ์
กดเข้า
คุ้มกันกันมาอย่างแน่นหนานะคะมีรถนำหน้ามีรถปิดท้ายแต่ระหว่างนั้นเนี่ยมีการกระทบกระทั่งกัน
เดี๋ยวหาคำว่าล็อกหนึ่งนะคะทุกคน
คือสาเหตุเนี่ยมาจากฝ่ายที่มาให้กำลังใจนายตู้ห่าวประมาณสักสิบคนไม่พอใจสื่อมวลชนค่ะ
ล็อกหนึ่ง ก็จะได้แบบนี้นะคะ
ตู้ห่าวมีกองเชียร์ด้วยเหรอ
เราสามารถปรับแต่งได้
เออตู้ห่าวมีกองเชียร์นะคะแล้วก็ไม่พอใจสื่อที่มาถ่ายรูปหน้าอาคารศาลด้านนอก
วิธีการก็คือ นี่
มีลักษณะคนหนึ่งเข้ามีการเข้าไปคุกคามสื่อด้วย
ว่าจะช้าหรือจะไวแค่ไหนกัน แล้วก็ยาวประมาณเท่านี้นะคะ
ให้ลบรูปค่ะแล้วก็ถือวิสาสะคว้าโทรศัพท์ของสื่อไปลบภาพเอง
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูกัน
แล้วก็ต้องใช้เพียงที่ใช้ใจ
ยี่สิบสาม
นี่ให้ภาพก่อนนะ
ทีวีถ้าผมจำไม่ผิดนะ
แต่ช่วงเช้าคือเขาบอก
ส่วนตอนนี้เราก็เอา
แล้วค่ะ
คือ
ภาพซ้อนมาวางอีกเหมือนเดิมได้เลย
เนี่ย ถ้านึกถึงที่คุณชูวิทย์บอกในลักษณะนี้จะมีความ
ทำเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะทำให้ดู
จำเลยทุกคนปฏิเสธ
โอเคนะคะตอนนี้เราก็ได้แล้วนะ
ชูวิทย์ก็บอกว่าเข้าใจว่าตู้ห่าวกับพวกต้องปฏิเสธอยู่แล้วเพราะโทษหนักทั้งเก้าข้อ
แบบนี้
แล้วก็ยืนยันไม่ได้ส่งข้อมูลอย่างที่มีการเผย ว่าก่อนหน้านี้ว่า มีการไปข่มขู่พยานและเกรงว่าจะมีการทำลายพยานหลักฐาน คุณชูวิทย์เมื่อวานนี้บอกเลย มีพฤติกรรมนะ คือจะไปข่มขู่พยาน
แล้วค่ะ
ใครนะที่ได้ประกันเพียงคนเดียวน้องไบร์ท
หลังจากนั้น กดตรงนี้
อืม ก็ภรรยา
คุณชูวิทย์ตั้งคำถามก็คือพันโทเด็กหญิง
เสร็จ
ใช่
ภรรยาของตู้ห่าว
บาย
ค่ะ
เสนอว่า